ยินดีต้อนรับครับนี่คือรายการ ChickenGamie เรื่องสนุกๆและสาระดีๆที่นี่มารู้จักเขาหงอนนาคที่ท่องเที่ยวสายผจญภัยของจังหวัดกระบี่กันครับกระบี่นั้นนอกจากทิวทัศน์ทะเลที่สวยงามแล้วยังมีที่ท่องเที่ยวที่สายลุยชอบปีนเขาชมธรรมชาติจะต้องไปให้ได้นั่นก็คือที่เขาหงอนนาคนั่นเองก่อนที่เราจะไปรับชมตำนานเขาหงอนนาคกันในรูปแบบ digital art นะครับมาทำความรู้จักที่นี่เพิ่มขึ้นอีกนิดครับเขาหงอนนาคเป็นสถานที่ท่องเที่ยวในเขตอุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีตำบลหนองทะเลอำเภอเมืองกระบี่จังหวัดกระบี่ครับที่นี่มีธรรมชาติน่าค้นหาสายผจญภัยในป่าต้องชอบเพราะการได้ไปชมทิวทัศน์บนเขาที่อุดมสมบูรณ์ถือเป็นจุดหมายใหญ่ของนักท่องเที่ยวโดยเส้นทางขึ้นไปถึงจุดชมวิวหงอนนาคนั้นจะมีระยะทางประมาณ สามจุดเจ็ด กิโลเมตรโดยประมาณครับโดยเส้นทางเดินจะเป็นทางขึ้นเขาแบบสบายๆสลับกับเนินต่างๆโดยจะมีจุดท่องเที่ยวระหว่างทางมากกว่า สิบสาม จุดด้วยกันเลยซึ่งใน สิบสาม จุดนั้นก็จะมีน้ำตกผาหินบ่อน้ำอีกทั้งยังมีน้ำตกอัศจรรย์อีกที่มีความแปลกนั้นก็คือน้ำตกจะลงมาแล้วก็หายลงไปในดินเลยไม่มีลำธารใดๆด้วยชาวบ้านก็เลยนำรำข้าวมาโรยที่น้ำตกแล้วพบว่ารำข้าวไปลอยอยู่ด้านล่างของเขาที่มีน้ำผุดออกมาครับโดยชาวบ้านจะเรียกกันว่าสะดือนาคส่วนยอดเขานั้นเองก็มีบ่อน้ำสุดอัศจรรย์ที่ผุดขึ้นจากบนยอดและเป็นน้ำที่ไม่มีวันแห้งด้วยนะครับชาวบ้านให้ความเคารพนับถือมากเชื่อกันว่าเมื่อนำน้ำจากบ่อน้ำไปให้ผู้ที่ไม่สบายดื่มจะหายป่วยได้นอกจากนั้นจุดสูงสุดบนยอดเขายังเต็มไปด้วยจุดระทึกอีกมากเช่นชะง่อนผาเขาหงอนนาคเป็นต้นครับทีนี้มาฟังตำนานเขาหงอนนาคจุดกำเนิดน้ำตาพญานาคกันมารับฟังกันได้เลยครับฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีครอบครัวตายายคู่หนึ่งตาลุงชื่อตายมดึงอาศัยอยู่ด้วยกันที่ริมทะเลทั้งสองอยู่ด้วยกันมาหลายปีก็ไม่มีวี่แววว่าจะมีลูกเหมือนครอบครัวคนอื่นๆเขาเกรงว่ายามแก่เฒ่าจะลำบากยิ่งนักจึงไปบนบานขอลูกจากพญานาคบนเขาและให้สัญญาว่าเมื่อพวกเขาได้ลูกถ้าลูกโตขึ้นเป็นสาวจะต้องยกให้เป็นเมียพญานาคหลังจากกลับที่พักแล้วต่อมาไม่นานครอบครัวตายายก็ได้ให้กำเนิดลูกสาวน่ารักหนึ่งคนพวกเขาได้ตั้งชื่อเด็กหญิงว่าลูกนางเมื่อเด็กหญิงโตขึ้นจนเริ่มจะเป็นสาวเธอเกิดรักใคร่ชอบพอกับหนุ่มน้อยรูปงามแถวหมู่บ้านเดียวกันซึ่งเป็นลูกของตาวาปราบมีลูกชายชื่อบุญในที่สุดครอบครัวตายมดึงและครอบครัวตาวาปราบจึงจำเป็นจะต้องจัดงานแต่งงานให้ลูกนางและบุญทั้งๆที่ไม่เต็มใจนักพอพญานาคได้ทราบข่าวว่าผู้หญิงของตนจะถูกแย่งชิงไป พอได้ทราบข่าวก็โกรธแค้นที่ครอบครัวตายมดึงไม่รักษาคำพูดแทนที่จะเอาลูกสาวของตนมายกให้ตามที่บนบานเอาไว้ ครั้นเมื่อวันแต่งงานมาถึงพญานาคจึงจำแลงกายเป็นมนุษย์เข้าไปในงานเลี้ยงพิธีเข้าแย่งชิงตัวนางเกิดการโกลาหลจากผู้บุกรุกที่บ้าคลั่งการต่อสู้ระหว่างมนุษย์ที่มีเวทมนต์คาถากับพญานาคผู้มีฤทธิ์ก่อให้เกิดความเสียหายไปทั่วดินแดนและดูเหมือนจะไม่มีใครยอมใครเลยอีกฝ่ายก็อ้างว่าลูกนางเป็นของตนส่วนอีกฝ่ายก็อ้างว่าผู้หญิงได้เป็นคนในครอบครัวของเขาแล้วทั้งสองต่างร่ายเวทสู้กันอย่างดุเดือดต่างฝ่ายต่างบาดเจ็บแต่ก็ไม่มีใครยอมแพ้กันการต่อสู้นั้นยาวนานผ่านไปข้ามวันข้ามคืนจนพอลูกพญานาคกับพวกต่างก็พาไพร่พลมาตีกับพวกของฝ่ายตาวาปราบจนยืดเยื้อเนิ่นนานข้ามปี การต่อสู้ทุกครั้งทำให้รอบข้างปั่นป่วนเกิดฟ้าฝนพายุกระหน่ำทุกครั้งที่ทั้งสองต่อสู้กันนั้นชาวบ้านต่างก็เดือดร้อนทำมาหากินไม่ได้หลับก็หลับไม่ได้เพราะต่างก็หวาดผวาไม่เป็นอันทำมาหากินเดือดร้อนไปทั่วดินแดนครับ ต่อมาฤาษีซึ่งบำเพ็ญตบะอยู่ก็เดือดร้อนด้วยเหมือนกันเพราะผลจากการสู้รบจนบำเพ็ญตบะไม่ได้สุดท้ายได้ออกมาห้ามปรามแต่เมื่อไม่มีใครฟังแล้วสุดท้ายฤาษีจึงได้ร่ายคาถาสาปทุกอย่างให้กลายเป็นหินเพื่อยุติความวุ่นวายทั้งหมดแม้แต่เรือนหอก็ถูกทำให้เป็นหินไปด้วยกลายเป็นถ้ำพระนางอุปกรณ์งานแต่งกลายเป็นของต้องสาปข้าวเหนียวคนขันหมากกลายเป็นสุสานหอยข้าวของเครื่องใช้ต่างๆกลายเป็นเกาะหม้อเกาะทับและเกาะอื่นๆในเขตใกล้เคียงตำบลหนองทะเล แม้แต่พญานาคคนลูกผู้มีฤทธิ์ก็ถูกสาปให้กลายเป็นหินเขาหงอนนาคและแหลมหางนาคและบนเขาหงอนนาคนี้เองมีบ่อน้ำแห่งหนึ่งชื่อว่าบ่อน้ำตานาคครับบ่อน้ำตานาคนั้นนะเป็นบ่อน้ำเล็กๆที่มีน้ำใสไหลตลอดทั้งปีชาวบ้านเชื่อว่าเมื่อได้อธิษฐานขอพรจากโต๊ะนาคมาพร้อมดื่มน้ำนี้จะได้สมปรารถนาในสิ่งที่ขอและถือเป็นสิริมงคลของชีวิตส่วนพญานาคผู้เป็นพ่อนั้นนะครับโดนตัดหงอนขาดกระเด็นมาตกกลางหมู่บ้านจนมาเป็นชื่อหมู่บ้านเขากลมส่วนจุดที่สองที่เกี่ยวข้องกับบ่อน้ำตานาคนั้นก็คือสะดือนาคอันเป็นบ่อน้ำเล็กๆและมีน้ำไหลตลอดปีเช่นเดียวกันครับเชื่อกันว่าทั้งน้ำตานาคและสะดือนาคนั้นเป็นน้ำที่มาจากแหล่งเดียวกันแต่สถานที่ของบ่อน้ำทั้งสองนั้นนะครับห่างกันมากใช้เวลาเดินขึ้นลงประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงกว่าจะถึงโดยมีการเชื่อมต่อตามแนวภูเขาซึ่งเชื่อกันว่าเป็นลำตัวพญานาคที่ทอดยาวออกไปจากหงอนนาคจนถึงสะดือนาคและก็แหลมหางนาคอยู่ในพื้นที่หมู่ที่สองและหมู่ที่สามของตำบลหนองทะเลเลือดพญานาคก็เป็นดินแดนหมู่บ้านดินแดนน้อยสถานที่สู้รบก็เป็นบึงหนองทะเลส่วนบริวารของพญานาคและบรรดาเพื่อนๆของนายบุญก็กลายเป็นหินเช่นกันครับเช่นเกาะกวางและก็แหลมหมู่ควายเป็นต้น ไว้พบกับเรื่องราวสนุกๆ สาระน่ารู้กันใหม่ได้ในคราวหน้า ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ